เดี๋ยวเราจะเอาขวดน้ำที่เหลือเนี่ย เอามาตัดเพื่อทำที่เพาะชำให้ต้นอ่อนต้นกล้า ได้หนึ่งใบละ อืม เสร็จแล้ว ทำแบบเนี้ย เจาะรูด้านล่าง รอบๆ ส่วนด้านบนเราก็ไว้ทำกรวย หรือว่าทำกระเช้าไม้แขวนก็ได้ ประโยชน์มีสารพัด กรวยสำหรับกรอกของเหลวก็ได้นะ ทำไว้หลายๆใบที่เราใช้แล้ว ไม่ต้องทิ้ง ภาชนะพวกนี้เอาไว้ใส่ต้นกล้าได้ เสร็จแล้ว แบบนี้ เก็บเอาไว้เรียงเอาไว้ เดี๋ยวจะได้ใส่กล้าต้นมะขามมั่ง ต้นอื่นๆที่เราเพาะมั่ง